อยากขอบคุณแฟนๆกีฬาชาวไทยทุกคนนะคะ ที่เมื่อวานได้ติดตามเชียร์พวกเราค่ะ ก็ เชียร์กันน่าจะลุ้นกันแบบว่า <laughs> หัวใจแทบจะหยุดเต้นค่ะ ก็แบบขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ทำได้แล้วค่ะ
อีกคำถามหนึ่งครับว่าจากนี้ไปโอลิมปิกครั้งหน้าครับ
ค่ะ
เทนนิสว่ายังไงไปต่อ
ค่ะหนูก็คิดว่าอีกแค่สามปีค่ะหนูก็ตอนนี้ร่างกายก็โอเคแล้วก็แบบว่าฟิตสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ มีคะแนน ranking เพิ่ม สองร้อย คะแนนทำให้อันดับ ranking หนูก็กระโดดหนีเพื่อนไปอีกจาก rank หนึ่งถึงหกค่ะ ก็มีโอกาสที่จะ ได้ ranking เหมือนเดิม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณเทนนิสครับเอ่อจูเนียร์เป็นไงครับวันนี้
ค่ะ
ครับก็โอเคครับ วันนี้ก็สบายครับ
ครับ
ยังไม่เจ็บ
ที่เจ็บขาเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นครับ แต่ก็ยังเจ็บอยู่ครับผมนิดหน่อยครับ
ครับ ก็จูเนียร์ก็สู้เต็มที่ครับยังไงฝากแฟนๆชาวไทยให้กำลังกำลังใจจูเนียร์ด้วยครับนะครับก็สุดท้ายจูเนียร์อยากจะขอบคุณชาวไทยอะไรด้วยไหมหรือว่า
ครับก็
ที่ อะไรต่าง
ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ ก็ที่ ส่งกำลังใจเชียร์มา แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมครับ ผมก็ขอบคุณมากจริงๆครับ ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดครับ
ๆครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณมากๆครับก็ เอ่อครั้งนี้เราก็ได้ความสำเร็จครับก็เราก็ความฝัน หลายปีแล้วครับก็อยากอยากได้เหรียญทองจากโอลิมปิกครับแต่ว่าครั้งนี้เราทำได้แล้วครับก็ ขอขอบคุณชาวไทยทุกคนครับแล้วก็ให้กำลังใจเราให้เชียร์ดังๆเราครับก็ ก็แต่ว่า ผลงานของเราก็เราก็ต่อเนื่องกับปีหน้าก็มีซีเกมมีเอเชียนเกมก็มีแข่ง ก็เยอะแยะครับก็เราก็พยายามต่อเนื่องครับครับขอบคุณมากครับสู้ๆ
ครับแล้วก็โค้ชเชครับโค้ชเชคิดยังไงที่จะได้เป็นคนไทยแล้ว เห็นมีมีมีถามกันมาเยอะเลยครับ
ก็เรื่อง ก็เรื่องนี้ก็ผมก็ ผมพูดไปนานแล้วครับผมอยากเป็นคนไทยครับแต่ว่าถ้าตัดสินใจแล้วก็ผมก็ขอ เอาเร็วๆครับ
โอเค
จริงๆก็ผมก็ถ้าทาง อ่ารัฐบาลแล้วก็ทางผู้ใหญ่ ก็ ก็ขอช่วย ทำ
ให้เร็วๆก็ขอบคุณโค้ชเชนะครับขอบคุณโค้ชเชมากๆที่เหนื่อยมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับ
ให้เร็วๆครับ ครับ